มาอันนี้ไหมเธอรู้จักคำนี้ไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้
นี่ผมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลยนะ
เหมือนกัน
เราเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะเขาบอกว่ารู้กันไว้นิดนึงแล้วกันแต่ไม่ได้แปลว่าต้องไปพยายามใช้นะฮะแต่เขาบอกเป็นไวรัลคำใหม่กำลังมาอยู่ว่อน
อืม
TikTok เลยคือคำว่า
อ่านให้ออกก่อนเราตอนนี้หมายถึงอ่านออกแล้วแต่ออกเสียงยังไงก่อน
ชิงคลิงลอง
เราโทนมันอ่านอย่างนั้นน่ะเนาะ
ใช่ไหม ชิงคลิงลอง
คือถ้าตามตัวหนังสือมันอ่านอย่างนั้นน่ะแต่แบบเขาวิธีออกเสียงมันต้องแบบประมาณไหนอ่ะ
คำแปลคือสิ่งของที่ไม่มีอยู่จริงของที่ไม่มีขายอยู่จริง
อย่างตอนเต็มคาราเบลยังพอนึกออกนึกออกป่ะคือเต็มคราบเต็มคาราเบลเต็มแบบอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันยังพอนึกออกแต่อันเนี้ยคือคำที่ค่อนข้างไกลหน่อย
อืม อ๋อ
เธอลอง มัน
อย่างเช่นเขาบอกว่าเช่นไปขอเงินแฟนหรือขอเงินพ่อแม่แล้วบอกจะเอาไปซื้อของ
เออ
แม่ก็เลยหันไปถามว่าจะเอาไปซื้ออะไรก็บอกว่าชิงคลิงลอง
ซื้อไปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> สรุปคืออยากได้เงินแต่ว่าจะของที่เอาไปซื้อมันไม่ได้มีอยู่จริง
จะเอาเงิน ไม่มีจริงอ่ะ
อ๋อละ
มันไม่มีจริง
อ๋อละเออก็ตลกดีเนาะ
อืม
สรุปคือมุกขอเงินไปซื้อของที่ไม่มีจริงเขาบอกตอนนี้มันกำลังฮิตอยู่เดี๋ยวเราจะงงว่ามันคืออะไรก็เลยคิดว่า
คือมันต้องรู้แหละแต่ไม่จำเป็นต้องใช้
เรา เออไม่จำเป็นแต่เราก็ทราบกันไว้นิดนึงละกัน
ค่ะ
ครับผม
บางทีบางเรื่องเราก็ตอบอะไรไม่ได้เราไม่สามารถรู้ได้ทุกเรื่องจริง
ชิงคลิงลอง
Green Morning Show.